สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หน้ากรงนกหงส์หยกนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้มารีวิวนกหงส์หยกนะครับ วันนี้เนี่ยผมแค่มาเปิดฉากใกล้ๆกับดอกทานตะวัน เพราะว่าตอนนี้นะครับเริ่มบานสวยแล้วครับ จริงๆก็ไม่ได้ปลูกนะครับ แค่ขึ้นมาเอง
เมล็ดทานตะวันนะครับ
ตอนนี้ตะวันเนี่ย หล่นไปอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมีดินอยู่ก็เลยงอกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แถมมีหลายดอกด้วยนะครับเนี่ย ปกติเห็นมีแต่ดอกเดียว แต่นี่ดูนะครับว่ามีกี่ดอก 1 2 3 4 5 5 ดอก เคยเห็น 5 ดอกในต้นเดียวกันไหมครับเนี่ย ถ้าไม่เคยไลค์ด้วยครับ แต่ถ้า ไม่เคยก็ไลค์เหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมมีข่าวดีแบบ very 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 ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้หินของพี่เจ้กับน้องแจ้วเขาฟักแล้วนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับ ไปเลย ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่หน้ากรงของพี่เจ้ยแอนน้องแจ้วนะครับ หรือใครที่คิดถึงพี่กั๊กกับน้องมุกนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลย แต่ไม่มีน้องมุกนะครับ น้องมุกเขาก็ยุ่งกับการฟักไข่อยู่ ฮัลโหลพี่กั๊ก ตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปแอบดูเจ้าตัวน้อยของเขานะครับ ตอนนี้นะครับ อายุของเจ้าตัวน้อยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 10 วันนะครับ ตอนนี้นะครับ เจ้าตัวน้อยของเขานะครับ ก็อายุประมาณ 10 วันแล้วนะครับ เพราะว่าขนอ่อนเนี่ยเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับว่านุ่มขนาดไหน เพราะว่าผมเคยจับของบุญแก้วมาแล้วนะครับ นุ่มมาก นุ่มจนไม่รู้สึก เลยว่าแตะนะครับ จริงๆแล้วนะครับ พี่เจ๊กับน้องแจ้วเขามีไข่อยู่3ฟอง ไข่1ฟองเขาเขี่ยออกมานะครับ แต่ว่าไม่รู้นะครับว่าทำไมไปอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วอีกฟองหนึ่งก็ฟักเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ อีกฟองหนึ่งหาไม่เจอนะครับ ผมเคยไปปรึกษาลุงที่ร้าน316แล้วนะครับ เขาบอกว่าอาจจะเกิดจากจิ้งเหลนหรือพวกหนูพวกนี้นะครับ ที่แอบมากินไข่ แต่ผมคิดว่าหนูเนี่ยไม่น่าจะเข้าได้นะครับ เพราะว่าดูนี่สิครับ หนูที่ไหนจะเข้าได้ครับ หรือ หนูอาจจะเปิดกรงและเข้าไปกินก็ได้นะครับเนี่ย ถ้าอย่างนั้นพี่เจื้อยกับน้องแจ้วก็คงโดนกัดไปแล้วล่ะครับ น่าเป็นจิ้งเหลนเนี่ยแหละ หรือเขาอาจจะเอาไปใส่ในพุ่ม ขยะพวกนี้นะครับ เพราะว่าพี่เจื้อยกับน้องแจ้วเนี่ยขนของมาอยู่ในรัง ตอนนี้นะครับ ผมไม่กล้าค้นหาไข่อีกฟองหนึ่งนะครับ เพราะผมกลัวแม่เขาเครียดแล้วก็ทำร้ายลูกเขานะครับ ผมกลัวลูกเขาเจ็บ แถม ไม่มีทางสู้อย่างนี้ก็สงสารเขาไปใหญ่ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับว่าเจ้าตัวน้อยที่เราเห็นเนี่ยเหมือนไก่ต้มที่ร้านข้าวมันไก่เลยนะครับ หรือว่า เป็นของเล่นไก่ย่างนะครับ ที่บีบแล้วมัน อะไรประมาณนี้ครับ ทุกคนคิดว่าเป็นแบบไหนนะครับ ระหว่างไก่ต้มกับไก่ย่างคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ และอีกอย่างเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวน้อยเนี่ยเขายังไม่มีชื่อเลย ใครมีชื่อดีๆ ก็บอกผมได้นะครับ และตัวนี้ผมจะไม่ขายหรือเอาให้ใครเลยนะครับ เพราะว่าผมจะเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ เจ้าตัวน้อยตัวนี้นะครับ ผมจะไม่เอาออกมาเลี้ยง แต่ผมจะให้พี่เจ้กับน้องแจ้วนะครับ ฝึกเลี้ยง เพราะนี่เป็นคอกแรกของเขา เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงไม่เป็นนะครับ เจ้าตัวน้อยตัวนี้นะครับ ยังไม่รู้เพศ เพราะว่านกเลิฟเบิร์ดจะดูเพศได้ตอนที่เขาโตเท่านั้นนะครับ วิธีการดูเพศนั่นก็คือการจับตะเกียบนะครับ ก็จะจับตรงนี้ครับ นกเขาก็จะนอนหงายอย่างนี้ครับ ก็จะมีตะเกียบอยู่แถวตรงนี้ครับ ตัวผู้นะครับ ตะเกียบก็ จะ ชิดกันแล้วก็แหลมด้วยนะครับ ส่วนตัวเมียตะเกียบห่างกัน แล้วก็ทู่ด้วยนะครับ หรือใครที่จับไม่เป็นก็ให้คนที่จับเป็นนะครับ ช่วยจับให้ หรือถ้าจับแล้วไม่รู้ว่าเป็นเพศอะไรจริงๆ ก็ไปตรวจได้ แต่ผมแนะนำจับตะเกียบดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์เลย เดี๋ยวถ้าลูกของพี่เจ้ยกับน้องแจ้วมีชื่อแล้ว แล้วก็โตขึ้นมาก ผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย